กับสวัสดีทุกคนมาพบกับเราตดทะลุฟ้านะ มื้อนี้พามา ให้บักฮุ่งมื้อนี้ ให้บักฮุ่งก็มีดอกดาวเรือง มีต้นบักฮุ่ง มีบักพริก แม่เราก็ปลูกบักพริกไว้ พาเบิ่งบักฮุ่งพามาชมสวนธรรมชาติ มีอีตู มีโหระพา มี ซุอย่าง เกือบซุอย่างว่าซั่นไป เขือเทศก็มี พามาเบิ่งบักฮุ่ง มาหามัดหลักบักฮุ่ง หน่วยใหญ่ๆ ว้าว นี่ งามๆเลย ใกล้สิได้เก็บแล้ว นี่ครับ บักฮุ่งครับหน่วยงามๆสวยๆอันนี้สุกแล้ว สุกแล้ว ที่เอากระสอบ ปกไว้ก็แดดมันร้อนโพด สอบปกไว้ แดดมันร้อนแดดมันร้อนหญ้าก็รกแล้วพี่น้องเอ้ย ถอนไปมื้อนั้นเอง ถอนได้สองอาทิตย์หนึ่งแล้วหวะ รกอีกแล้ว ทางกลางพู้นแฮ่งรกหลาย เอ้อ พามาเบิ่ง นี่ บักหุ่งงามๆเลย เหลืองตูดแล้ว ก็มีมันก็มีหล่นแหน่ เบิ่ง ค้ำไว้ ค้ำบ่ทันแล้วดอก ไม้หมด พู้นมีนกพร้อม นกบินดึมดึม พู้นหญ้าพู้นรกแรงทางพู้น โคตรรก ก็มี เห็นบ่หญ้ารกรก นี่ก็บัก อิหยังบักแฟง ก็ปลูกบักแฟงไว้นำ พู้นนกนกเขาก็บินฟื้อฟื้อฟื้อ นี่ สวยๆ นี่ก็ต้นมันตาย มันเปื่อย เปื่อย ครับ นี่แหละ ชาวไร่ชาวสวนเป็นจั่งซี้แหละ สวนบักหุ่ง นี่ครับ นี่แม่เลา อีแม่เลาก็ปลูกบักพริก นี่ก็ต้นอิหยัง ต้นบักแตง แตง แตง แตงกวาเดะ แม่นบ่วะ แตงกวารึแตง แตงหยังวะ แตงล้านบ่ จัก ก็จำบ่ได้แหล้ว พู้น เลาก็ปลูกไว้ นู่นก็สิปลูกมันสำปะหลัง ที่ฝนบ่ตก รึเขาจิปลูกอิหยังก็บ่รู้นำเขาแหละ ไป สวย เบิ่งต้นนี้ มีอยู่ส่ำนี้ นี่หน่วยบักใหญ่เลย พู้น ที่เห็นไม้หลายหลายนี่ ค้ำไว้เด้อนี่ ไม้ที่ค้ำไว้บ่ให้ต้นมันสิล้ม บักแฟงนะบักพริก เห็นบ่ เห็นต้นบักพริกบ่น่ะ นี่ครับ ผู้ใดกินเป็นแหน่นี่ รู้บ่ผักอิหยัง ผู้ใดรู้จัก แม่นผักแพวบ่ แม่นบ่เนาะ แม่นบ่ล่ะฮึ มีบักพริก นี่มีบักเขือเทศ เขือเทศกำลังออกหน่วย มีห้องน้ำวินเทจมันเด้ นี่ ห้องน้ำวินเทจ ไทยประดิษฐ์ ห้องน้ำ พามาเบิ่งห้องน้ำ นี่แหละห้องน้ำในไร่ในสวน นี่ ห้องน้ำในไร่ในสวนก็จั่งซี้แหละค่ะ นี่ก็ปลูก นี่ก็ข้างหลังนี่ก็มีบักหุ่ง อีกนั่นก็เป็นน้ำ เป็นท่าน้ำ เป็นคลองน้ำ ไหลมาแต่เขื่อนพู้น น้ำใส ก็กอไผ่ อู้เบิ่ง กอไผ่ ห้อยอีพ่อเลาขึ้นไปตัด ขึ้นไปตัด ต้นไผ่